ก็จะวันนี้จะมา พูดสักอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะ ใช่ครับ Facebook ผมโดนแฮ็ก ซึ่งเฟซเนี่ยมันก็โดนแฮ็กได้ตามปกติอยู่แล้วใครจะไปคิดมาก แต่ ไอ้ที่มันแฮ็กรอบเนี้ยมันแฮ็กแบบ เอาไป ประจานเงี้ยแบบ ผมเอาแบบไปแท็กหนัง แท็ก เว็บพนันหนังโป๊เงี้ย ใช่ครับฟังไม่ผิดหนังโป๊ครับ เราจะทำไงครับถ้าโดนแฮ็ก ก็แน่นอน ก็แฮ็กคืนสิ แล้วไปลบโพสต์แต่ไอคนที่มันแฮ็กไปอ่ะมันเอาแบบ มันเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แล้วมันก็ เปลี่ยนอีเมลใหม่อ่ะ ใช่อ่ะ คือแบบมึงเอาไปทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วมึงก็ เอาแบบเอากูไปแบบหนังโป๊เนี่ยมึงจะอะไรขนาดนั้น ถามจริง <sighs> ใช่ครับมึงจะทำไปเพื่ออะไรแค่นั้นแหละ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า แทนที่มึงจะสร้างเฟซใหม่ได้ปะเฟซใหม่ก็สร้างได้แต่แบบ ไม่อยากสร้าง แบบเนี้ย มันใช่เหตุผลไหมอะ Facebook แบบก็สร้างใหม่ได้มันไม่เสียหายอะไรขนาดนั้น แต่แบบมึงเอาไปประจานเนี่ย ใครรับได้บ้างอะ ไม่มี เป็นผมว่ารับไม่ได้ครับ แบบ เราคิดดูนะแบบ Facebook เราโดนไปอะแล้วพ่อแม่ไม่เห็นอะ มันจะเป็นยังไงอะ ใช่ครับ ไม่เหลืออาจจะโดนด่าด้วยซ้ำ ผมก็เลยจะสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ อาจจะเป็นคลิปเสียงระบายนะเพราะว่า ถ้าเป็นแบบ คลิปแบบนี้อาจจะลงไม่ค่อยได้ ก็อยากจะ ขอให้คนที่แฮกเฟซอ่ะ อาจจะได้ดูคลิปนี้อยู่นะ ก็ขอให้คืนเฟซมานะไม่ก็ไปลบแท็กก็ได้นะ คือจากทำไมไม่สร้างเฟซใหม่อะจะเอาเฟซผมทำไม เห็นว่าเฟซผมมีเพื่อนเยอะนี่เหรอ ทำไม ก็โอเค ก็ ถ้าอยากใช้นักใช้หนาก็ได้ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้ามึงเอาไปแท็กหนังโป๊เนี่ย แล้วแบบคนอื่นมาเห็นเฟซกูเนี่ย กูจะโดนขนาดไหน ไม่ใช่แค่โดนด่านะ โดนมองด้วย โคตรแย่ ก็อยากจะให้เข้าใจนะว่า ก็ Facebook อ่ะมึงจะ มีเหี้ยอะไรบ้างไอ้สัสมึงก็ สร้างใหม่ก็ได้มึงไปเป็นเหี้ยอะไรกับ Facebook ขนาดนั้น แต่ที่แบบมึงจะสร้างใหม่เลยสร้างใหม่ก็ได้จบ ไอ้เชี่ยนี่แบบโอ้โหกูจะว่าถ่าย สร้างใหม่ไม่เอาไอ้สัส สร้างใหม่ได้ไม่สร้างไอ้เหี้ย ก็อยากจะ ให้เข้าใจนะว่า Facebook เนี่ย มันเป็นของส่วนตัวแล้วมึงมาแฮกแล้วมึงเอาไป ใช้ในทางที่ผิดเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของอ่ะมันจะเป็นยังไง เราก็บอกก่อนเลยว่าอย่าให้เจอคนที่แฮกนะฮะ อย่างน้อยคืน Facebook กูมาก็จบ นะ ถ้าคุณแฮกไปแบบ แฮกไปแล้วแล้วแบบคุณไม่คืนเนี่ย แล้วคุณจะเสียใจเนี่ย เดี๋ยวผมติดภาพไว้แล้วกันนะครับตรงมุมซ้ายแล้วก็มุมขวา ให้ผมให้คนที่ดูคลิปนี้ครับ ไปพิมพ์ด่าแล้วก็ไปบล็อกมันเลยนะไปสแปมมันเลยนะ สแปมด่ามันเลยนะ ให้มันจบๆไป ไม่งั้นแบบมันก็อยู่แบบนั้นนะมันก็แท็กหนังโป๊แล้วแบบ แล้วคือเจ้าของแบบ ทำอะไรไม่ได้อะเข้าใจใช่ไหม ถามว่าเป็นคุณแล้วคุณรับได้ไหมก็รับไม่ได้ Facebook แบบโดนแฮ็กไปโอ้ แล้วก็ Facebook ที่ผมใช้อยู่ก็อยู่มุมล่างนะครับ อาจจะไม่เห็น ใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผมก็เป็นได้นะไม่ว่า ก็คลิปนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คงจะ ด่าไปอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็จะเอาคลิปนี้ลง YouTube ด้วย Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ทำไมไม่สร้างเฟซใหม่ กลัวจะคนมาเห็นแบบเฮ้ยไม่เอารับไม่ได้แบบคนมาเห็น Facebook ตัวเองแล้วแบบแท็กน้ำโป๊เหรอครับ แบบเหรอครับแบบมึงกลัวเขาคนอื่นเขามองแล้วมึงไม่กลัวแบบ โดน ตำรวจไซเบอร์อย่างนี้เหรอ ถามว่าผมแจ้งได้นะ เรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมก็แจ้งได้ผมแจ้งเป็น มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ก็อยากจะให้ แบบคืนมานะคืน Facebook มา ไม่ก็ไปลบอันนั้นออก ผมขอแค่นั้น นะ แบบ ถ้าไม่คืนก็ไปลบออกแล้วก็เปลี่ยนชื่อเฟซเปลี่ยนหน้าปกก็ได้ มึงไม่จำเป็นต้อง โอ้โหอะไรขนาดนั้น ก็อยากให้ทราบนะว่า <laughs> คลิปนี้เป็นคลิประบายแบบอันที่รุนแรงนะครับ ก็อยากให้ ลงคลิปได้ผมลงคลิปนี้ได้นะครับก็ ใครที่ มี Facebook ก็สามารถไปสแปมด่านะแล้วก็ ใครอยากเป็นเพื่อนก็สามารถแอดได้นะครับผมรับหมด เพื่อนผมรับหมดผมไม่นี่นะ แบบ แล้วคุณเคยคิดไหมว่าพ่อแม่ที่มาเห็นมันจะเป็นยังไง ไม่คิด แบบกูจะ เอาเฟซคนอื่นมาแบบเปิดตำโป๊เงี้ยแล้วแบบ กูไม่คิดหรอกว่าเขาจะคิดยังไงแบบนี้เหรอ มันเป็นแบบสิทธิกูนะเว้ยแล้วมึงทำงี้ มันได้เหรอ ถามก่อนมันได้เหรอ มันก็ไม่ได้ ก็คลิปนี้ก็คงต้องไปที่นี้ก่อนนะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มันเสียเวลาก็ ไม่เป็นไรนะครับคุณอยากเข้ามาดูเองนะครับ ผมไม่ผิด ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันไปสแปมด่านะ สแปมแบบพิมพ์ด่ามันเลย แล้วถ้าแบบถ้าไปเจอมันแบบ ถ้าไปเจอแบบตัวจริงมันที่มันใช้แบบเอาเฟซเนี่ยผมไปอ่ะ คุณสามารถแจ้งผมได้นะ จะพิมพ์ในเฟซก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ใน YouTube ก็ได้ แล้วก็ถ้าหากว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบ 300 นะใน YouTube นะ ผมจะ เปิดนี่ เปิดกลุ่มใน Facebook เนี่ยจะได้แบบ พูดคุยอะไรกันได้โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ